สวัสดีครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 13 วันที่พวกเราต้องเสียใจจากการ เสด็จสวรรคตของพระเจ้าอยู่หัวอันเป็นที่รักยิ่งของพวกเรา พระเจ้าอยู่หัวไม่ได้จากไปไหนหรอกนะครับ ถ้าเราพิจารณาให้ดี ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นตถาคต ผู้ใดเห็นความพอเพียงผู้นั้นก็ยังเห็นพระเจ้าอยู่หัวอยู่ตามเดิม ลุงขอโค้ดคำของพระมหาประชาบดีโคตมีเถรี ในเถรีคาถาในพระสุตตันตปิฎก ที่พระนางได้ตรัสไว้ว่าหม่อมฉันได้พบพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองพระองค์นั้น โดยประจักษ์ด้วยจักษุวิญญาณ คือโดยการเห็นโลกุตรธรรมที่พระองค์ทรงเห็นแล้ว จริงอยู่ ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นชื่อว่าเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ใดเห็นความพอเพียง ผู้นั้นได้ชื่อว่า ยังคงเห็นพระเจ้าอยู่หัวอยู่ตามเดิมนะครับ คุณธรรมที่ทำให้คนเป็นพระเจ้าอยู่หัวมหาราชอันเป็นที่รักยิ่งไม่ได้จากไปไหนเลย จากไปก็เพียงแต่ สังขารเครื่องปรุงแต่งทั้งหลายซึ่งเป็น ตามธรรมดาของโลกเท่านั้นเอง ทรงเน้นเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเพื่อความอยู่รอดของประเทศชาติ ชมรม ChalokeDotCom ก็เน้นเรื่องความพอเพียงเพื่อความอยู่รอดของการลงทุนของทุกๆคนมาโดยตลอด 15 ปีที่ผ่านมาชมรมเน้นอยู่เรื่องเดียวความพอเพียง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  เราเน้นเสมอว่าเราไม่เอา maximum profit เราเอาแค่พอเพียงแค่นี้พอแล้ว ระบบของเราไม่เคยเลยที่จะพยายามซื้อที่ต่ำสุด เราซื้อเมื่อมันขึ้นแล้ว ไม่เคยเลยที่จะพยายามขายที่สูงสุดเราขายเมื่อมันต่ำแล้ว แค่นี้เป็นความพอเพียงของเรา เมื่อเราพอเพียงแล้วเราก็ไม่ต้อง suffer กับสิ่งซึ่งผู้ซึ่งไม่มีความพอเพียงกำลัง suffer อยู่ในขณะนี้ ระบบต่างๆของเราก็ชัดเจนตามที่เราสอน overbought oversold convergence divergence ลักษณะของ contrary opinion exhaustion gap pre-sale sell pre-buy ต่างๆนานา จะเห็นว่า เมื่อประกอบด้วยความพอเพียงแล้วเนี่ย เราไม่ต้องขาดทุนกับเขา เราได้กำไรพอเพียงไม่มาก ไม่โลภ มันเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญจริงๆที่เรานำมาใช้ในการลงทุนของเรา ความพอเพียงนี้เองที่ทำให้ชมรมของเราตั้งอยู่รอดจนทุกวันนี้ แล้วเราก็สอนเรื่องนี้จริงๆนะครับสอนเรื่องเดียวทุกคนเป็นพยานให้ลุงได้ลุงเน้นอยู่เรื่องนี้เรื่องเดียวเรื่องความพอเพียงเนี่ย รูปนี้เป็นรูปที่ลุงบูชาพระองค์ท่านอยู่บนห้องพระของลุง สมาชิกที่มานั่งกรรมฐานกับลุงก็คงจะเป็นพยานได้ดี ลุงจะขยายรูปนี้อีกนะครับ แล้วก็เอาไปไว้ในห้องพระใหญ่ของชมรม แทนที่พวกเราจะมาเศร้าโศกไว้ทุกข์ให้กับพระองค์ท่านเนี่ย จะมีประโยชน์กว่าไหมที่พวกเราเนี่ยจะมาพิจารณาเรื่องความพอเพียง ที่พระองค์ท่านทรงพร่ำสอนพวกเราอยู่ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน ถ้าพวกเราเห็นธรรมะคือความพอเพียง ก็เหมือนเห็นพระองค์ท่านอยู่นั่นแหละครับ และก็เป็นเกราะกำบังการขาดทุนได้อย่างดีที่สุด ในการลงทุน การลงทุนที่ชาญฉลาดในตลาด ก็คือการรู้จักความพอเพียงตามคำสั่งสอน ของพระเจ้าอยู่หัวของเรานั่นเอง ขอให้ทุกคน ได้คิดเรื่องนี้นะครับ และหันมาให้ความสำคัญ กับความพอเพียง อย่างจริงจัง สวัสดีครับ